รอแป๊บนึงเรากำลังไปเรากำลังไปเพื่อนเฮ้ยชิบหายอยู่ข้างหน้า สวัสดีครับทุกคนผม TP Lucky วันนี้ผมก็จะมาเกาะเพื่อน win ยังไงถ้าชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อขอบใจจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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  มันมาแล้วครับ อยู่บนอยู่บน อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี มันอยู่บ้าน โอ้ยมันจะต่อยหัวผม ต่อยหัวผม จะต่อยหัวผม เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมันนี่เร็วเพื่อนมันนี่เร็วคานมา โอ้ย
First blood.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนยิง เขาจีสู้ๆ เขาจี สู้ๆเขาจีมึงออกมายิงเขาแล้ว เขาจี เขาจี จะตายแล้วเขาจีเขาจี เออ เขาจี ไม่เป็นไรเราสู้ได้เราสู้ได้ อย่ายอมแพ้ อยู่บนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ยสายมีตัวหนึ่งสายมีตัวหนึ่งระวังระวังเอ็มระวังเอ็มโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสาย
First blood.
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว สวย ยิงมัน สวยอุ้ย ไววอก เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว เราต้องสู้เราต้องชนะมัน อืม ไปทางไหนดี ไปนี่ใครมีแผนมั้ง เราจะทำยังไงดี ใครมีแผนมั้ง แผนเราคืออะไรแผนเราคือ
ยิงเจ็บ เข้าเลยนะครับ
อะไรนะครับ
ผมยิงเจ็บเข้าเลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ อ่ะ
ผมเป็นตัวไกลให้
นี่ครับดีครับ ไปวอกดีครับ ยังไงดีมันอยู่ข้างบนครับมันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบนครับ โดนครับโดนครับข้างบนโดนครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
โอ้ยร้อยห้าสิบครับ
เสื้อน้ำเงิน สอง
ยิง
เจ็บครับเสื้อน้ำเงินเจ็บ
ยิงไม่โดนครับมันหลบอยู่ครับ
ครับครับ
อุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
First blood.
ผมกำลังไปยิงข้างหลังมัน มันตายมันตายโอ้ย ผมโดนอะไร เอ็มเอ็มช่วยด้วยเอ็ม
และ
เอ โอ้เอ็ม มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนอยู่ตรงนี้ยิงมันยิงมันก่อนอย่าเพิ่งช่วยผมยิงมันก่อนไปวอกเร็วยิงเร็วยิงเร็ว โอ้ยไปวอก
Double kill.
เอ้ย เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วเราเกือบจะชนะมาแล้ว เราต้องทำได้ครับ มีเท่าไหร่ซื้อให้หมด เราจะไปทางไหนดีครับ ปรึกษาหน่อยปรึกษาหน่อย ปรึกษาหน่อยเราจะไปทางไหนดี ไปไหนดีไปไหนดีไว้ไปไหนดีไว้วอกวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วงั้นผมวิ่งซ้ายผมวิ่งซ้ายผมวิ่งซ้ายผมดูซ้ายให้ดูซ้ายให้ซ้ายมายังซ้ายยังไม่มาซ้ายยังไม่มาระวังด้วยซ้ายยังไม่มา ตั้งไอ้วอลกั้น ตั้งไอ้วอลกั้น ดูขวาด้วย เผื่อขวามา
ขวามาครับขวามาขวามา
ขวามาขวามาขวามาชิบหายแล้วขวามา ยิงไม่ถึงครับประเด็นคือยิงไม่ถึงครับ มันไกลจัด ขวามาครับเห็นแล้วครับขวาดูซ้ายด้วยอย่า ดูอย่าดูแต่ขวาดูซ้ายด้วย อุ้ยมันยิงจากขวามา ยิงจากขวามา
ขวาเจ็บครับขวาเจ็บ
ขวาขวาขวาเจ็บซ้ำครับ ซ้ำไม่โดนครับ มันไกลเกิน มันไกลเกินทำไงดีทำไงดีเอ็มเอ็มอย่ายืนนิ่งเอ็มทำไงดี
อ้อ
ทำไงดีเอ็มเอาไงดีเราอุ้ยมันยิงมา มันยิงมาเอ็ม มันยิงมามันมีใครมี เอ ดับเบิลยู เฮ้ยบอกมาเอ็มบอกมาวิ่งสิเอ็มเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันยิงใครไอ้นี่มันยิงใครเฮ้ยมาจากไหน มาจากไหน ไอ้นี่บ้ามาจากไหน เอ็มปั๊มเลือดเอ็มปั๊มเลือดปั๊มเลือดอย่าเพิ่งไปซ้ำมันใจเย็นซ้ำ โอเคเอ็มหมอกแต่
เจ็บร้อยห้าสิบครับช้างน้อยช้างน้อยเจ็บร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ช้างน้อยช้างน้อยเอ็มช้างน้อยช้างน้อยอยู่ไหนช้างน้อยไหนเอ็มเอ็มหาเร็ว
ไอวอครับไอวอไอวอ
เอ็มเอ็มอยู่ไอวอเอ็มมีระเบิดสักลูกไหมเอ็มต่อยลมอย่างเดียวเลยเฮ้ยช้างน้อยมาช้างน้อยมาเฮ้ยมันมี เอ ดับเบิลยู มี เอ ดับเบิลยู ทำไงดีทำไงดีช้างน้อยวิ่งไปนู่นแล้วมันวิ่งไปนู่นแล้วเอ็ม
ช้างน้อยกลับช้างน้อยกลับแล้ว
กลับไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เอ็มเอ็มเอ็มมันอยู่ตรงนี้เอ็ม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 ช่วยด้วยเอ็ม
น่าจะ
เอ็มเอ็มเอ็มฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเร็วฆ่ามันนี่มันหลบอยู่นี้เอ็มเร็วเดี๋ยวเราจะล่อให้มันยิงเราล่อให้มันยิงเราแล้วมันจะ
ช้างน้อยวิ่งมาแล้ว
เร็วเร็ว เอ็ม เดี๋ยวเราจะล่อให้มันยิงเรายิงกูสิยิงกูสิยิงกูสิเร็วเร็ว เอ็มเอ็มระวังมันมันจะมันจะตั้ง ice wall เฮ้ยมันยิงแล้วเอ็มใส่เลยเอ็มใส่เลยใส่เลยเอ็ม เอ็มเอ็มเอ็มกระโดดใส่เลยกระโดดใส่เออเอ็มสุดยอดเอ็ม บอกแล้วเราทำได้ ทำได้ทำได้ เอา เอาอีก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  ไม่มีตังค์อีกแล้วกู หมดตูด ใบวอกชุดนายเท่มากเลยอ่ะ เป็นผู้หญิงที่ชุดเท่จริง ทำไมนายเป็นผู้ชายแต่เล่นผู้หญิงอะเพื่อน เขาจีลุย เราตามนายเอง ไปมาเอ็มตามมา เอ็มไปแล้วเอ็มโดดเข้าบ้านไปแล้วตามเอ็มตามเอ็มตามเอ็มเอ็มขวามาไหมมาแล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้ว อ้อมหลังอ้อมหลัง อ้อมหลัง อ้อมหลัง เรายิงมาเรายิงมาแล้วเรายิงมาแล้วตาม ตามเฮ้ยเพื่อนล่วงไปช่วยไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนล่วงเฮ้ยเพื่อนโดนซ้ำตายยังไงต่อเฮ้ยมันอยู่ในบ้าน
สองตัวนี้ช้างน้อยเจ็บสองตัวนี้
มันอยู่ในบ้าน สวย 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 โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ เราทำได้เราทำได้ เราทำได้ ซื้อให้หมดตูดซื้อของให้หมดตูด อ่ะ ไงได้ลูกซองฟรีมาอันนึงด้วย ไปพวกเราทำได้ไปซ้ายดีหรือขวาดีบอกด้วย บอกด้วยซ้ายหรือขวาเพื่อนขึ้นบนไปแล้ว เพื่อนขึ้นบนไปแล้วไหวบอกเร็ว เร็วไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนรัก เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมันมันโผล่มาแล้วตัวหนึ่งมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วตัวหนึ่งอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราออกไปเองเราออกไปแล้วเราออกไปแล้ว โอ๊ยวิ่งซ้ายตัวหนึ่งวิ่งซ้ายตัวหนึ่ง มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายเราไปทางขวา เผื่อมันอ้อมเผื่อมันอ้อม มีซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งดูซ้ายไว้ดูซ้ายไว้เอ้ยมี เอ ดับเบิลยู ด้วย ยังไงยังไงมันยังไม่โผล่ มันยังไม่โผล่ดูขวาด้วย ดูขวาด้วย มันไม่โผล่ ทำไงดี ตั้งไอวอลไว้ก่อนปึ้ม ปึ้ม ปึ้มมันมี เอ ดับเบิลยู ระวังเพื่อนๆมี เอ ดับเบิลยู เรากำลังล่อมันอยู่ เรากำลังล่อมันอยู่
ผมไง เอ ดับเบิลยู เนี่ย
เออมี เอ ดับเบิลยู เรากำลังล่อมันอยู่ตรงไหนยิงกันตรงไหนยิงกันบอกด้วยบอกด้วยตรงไหนยิงกัน ไหนมันล้มได้ไง ไงใครใครยิงกัน ชาร์จอย่างนี้ต้องชาร์จอย่างนี้ต้องชาร์จมาเพื่อนเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเพื่อนมาเร็วไววอกเร็ว เร็ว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  เร็ว มามา
อืม
มาทำไมเพื่อนล้มเพื่อนล้มได้ไง ไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกูจะตายกูจะตายกูจะตาย กูจะตายกูจะตายกูโดนลูกซองกูวิ่งหลบก่อนวิ่งหลบก่อนกูจะตายโอ้ยกูโดนลูกซอง เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยมันอยู่ข้างในเอาไงดีกันแม็กไม่ให้ออกเลยไม่ให้มันออกมา อย่าให้มันออกมา
อ้าว
อย่าให้มันออกมาให้มันตายหมอกไป ให้มันตายคาหมอกไป ไม่ต้องออกมา อยากอยู่ข้างในไม่ต้องออกมา อยากอยู่ข้างในก็ไม่ต้องออกมาเอ้ยออกมาทำไมออกมาทำไม นี่ ได้เรื่อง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  อีกตาหนึ่งเราทำได้อีกตาหนึ่ง มีเท่าไหร่ซื้อให้หมด ซื้อให้หมดซื้อให้หมด โอเค หมดตูด ตอนนี้เราทำไง ตอนนี้เราทำไง มันมีบ้านฟาร์ม
แคมเริ่ม
มันอยู่บ้านฟาร์มเราต้องดัน ใช่ไหมเพื่อนเราต้องดันใช่ไหม
ครับครับ
เราต้องดันวิ่ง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 เราต้องดันอย่าให้มันขึ้นหน้าต่างได้
เดี๋ยววิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นหน้าต่างได้มันจะยิงเราตายมันจะยิงเราตายขึ้นหน้าต่างตั้งไอ้วอกันไว้
พี่
ตั้งไอ้วอกันหน้าต่างมันกันหน้าต่างมัน เออหนึ่งมึงคราวนี้มึงไม่ได้แล้ว มึงไม่ได้แล้วมึงกูดันแล้วกูดันแล้วมาเพื่อนมามาเพื่อนมาอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันตายวอกัน
อ่า
ตั้งไอ้วอกันไว้เยอะ
มาจะ มา
กันไว้เยอะมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันไม่ลงมามันอยู่ข้างบนปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยววงก็บีบมันตายไปเองปล่อยมันปล่อยมันอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเดี๋ยวตายเพื่อนเราเป็นห่วง
ตั้ง
เฮ้ย ตายหนึ่งตายตัวหนึ่งเฮ้ย ไปบอกเจออะไรเจออะไรบอกด้วยเจออะไรบอกด้วย โอเคโอเคมันอยู่ในบ้านหรือเปล่าอยู่ในบ้านไหม อยู่ในบ้านหรือเปล่า มีไหม มีไหมไม่มีไม่เห็น ไหนวะ อยู่ไหน เฮ้ยอยู่ตรงไหน อยู่ไหนมันยิงจากไหน มันยิงมาจากไหนบอกมา ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนใครใครได้บอกกูที เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง ตายตายเหลือสองเหลือสอง เฮ้ยเพื่อนล้มไปช่วยเพื่อนก่อน ไปบอกรอแป๊บนึงเรากำลังไปเรากำลังไปเพื่อนเฮ้ยชิบหายอยู่ข้างหน้า ปล่อยมันปล่อยมันปาระเบิดอัดมันเข้าไปปาระเบิดอัดมันเข้าไปเอาชิบหายหล่นข้างหน้าหลบเร็วหลบเร็ว เอาระเบิดควันระเบิดควัน ระเบิดควัน ปาระเบิดอัดมันเข้าไป อยากอยู่ข้างบนเหรอ อยากอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว ปาระเบิดอัดมันเข้าไปอยากอยู่ข้างบนเหรอนี่นี่แน่ปามันเข้าไป ตายไหมตายไหม ตายไหม ไม่ตายไม่ตายก็ไม่ต้องออกมากันมันไว้อย่าให้มันออกมากันมันไว้ อย่าให้มันออกมาอยากอยู่ข้างบนอยู่ไปตายไปซะ เออพวกเราทำได้สุดยอดเลยเพื่อนนี่ นี่